สู้ และนี่แหละครับ เครื่องจักรถล่มประตูอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมครับ เมื่อวานนี้นะครับยิงคนเดียว สอง ประตู พร้อมด้วยลูกตีลังกาสุดสวยครับ แล้วก็ทำอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับ พาโปรตุเกสครับถล่มโปแลนด์ไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับ นอกจากนี้นะครับบทสัมภาษณ์ยังมีการอวยพรสโมสรเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็รูเบนอโมริมด้วยนะครับบอกขอให้โชคดีนะครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกครับโปรตุเกสเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมชาติโปแลนด์นะครับในการจัดตัวเมื่อวานนี้นะครับของโรเบโตมาร์ติเนสครับกองหน้าครับยังเป็นโรนัลโดเหมือนเดิมครับเล่นร่วมกับทางราฟาเอลเลอาครับแล้วก็ทางเนโต้ครับด้านกลางก็จะมีบรูโน่นะครับมีจาวเนเวสครับแล้วก็มีเบร์นาโดซินวาเกมรับมีนูโน่เมนเดสครับมีเวกามีอันโตนิโอซินวานะครับมีดาโลแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นเดียโก้คอสตานะครับเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของโปรตุเกสเมื่อคืนนี้แหละครับและครึ่งแรกเมื่อวานนี้นะครับก็ดูแบบฝืดๆครับโปรตุเกสยิงประตูไม่ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงครึ่งหลังนับตั้งแต่นาทีที่ ห้าสิบเก้า เป็นต้นไปนะครับโปรตุเกสใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบเอ็ด นาทีเท่านั้นครับรัว ห้า ประตูครับใส่ทีมชาติโปแลนด์นะครับโดยได้ประตูจากราฟาเอลเลอานะครับจุดโทษของคริสเตียโนโรนัลโดครับบรูโน่เฟร์นันเดสครับเนโต้จากลูกแอสซิสต์ของโรนัลโดครับและประตูปิดท้ายนะครับวิตินยาทางด้านขวางกรอบเขตโทษครับโยนมาให้กับโรนัลโดในเขตโทษและนี่นะครับตามภาพด้านล่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับจักรยานอากาศเข้าไปอย่างสวยงามครับชายวัยใกล้ๆสี่สิบปีแต่ยังทำประตูกับลูกจักรยานอากาศได้ครับสุดยอดครับและเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นโปรตุเกสเลยครับถล่มเอาชนะโปแลนด์ไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับส่งผลให้ตอนนี้นะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบนี้ครับเล่นไป ห้า นัดโปรตุเกสชนะไป สี่ เสมอไป หนึ่ง ไม่แพ้เลยนะครับตอนนี้ลอยลำผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ และหลังจากเมื่อคืนนี้นะครับที่โรนัลโดยิงได้อีก สอง ประตูนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ครับสถิติยอดรวมในการลงเล่นนะครับโรนัลโดยิงทั้งในนามทีมชาติและก็สโมสรไปแล้วนะครับเก้าร้อยสิบ ประตูด้วยกันนะครับขอเพียงแค่ เก้าสิบ ประตูครับก็จะได้เห็นมนุษย์คนแรกของโลกครับที่ยิงแตะหลัก หนึ่งพัน ประตูขึ้นไปครับโดยหลังจบเกมนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถามโรนัลโดนะครับว่าตอนนี้คุณตั้งเป้ากับสถิติในการยิงถึง หนึ่งพัน ประตูหรือเปล่าครับโดยโรนัลโดก็บอกว่าเอาตามตรงนะผมไม่คิดเกี่ยวกับสถิติ หนึ่งพัน ประตูในอาชีพเลยแน่นอนว่าคุณต้องการทำสถิติอยู่เสมอแต่ผมไม่ได้โฟกัสสถิตินั้นในตอนนี้และนี่แหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของโรนัลโดเลยครับ ซึ่งหลังจากที่มีการถามเรื่องสถิติ หนึ่งพัน ประตูแล้วนะครับผู้สื่อข่าวนะครับก็มีการเชื่อมโยงนะครับถามถึงสโมสรเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้ตัวรูเบนอโมริมไปเป็นผู้จัดการทีมครับโดยโรนัลโดก็อวยพรนะครับขอให้รูเบนอโมริมแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโชคดีที่สุดในโลกครับก็เป็นการอวยพรอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติโปรตุเกสอย่างรูเบนอโมริมนะครับแล้วก็เป็นการอวยพรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับขอให้กลับมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่แหละครับคือความยอดเยี่ยมของนักเตะอย่างคริสเตียโน โรนัลโดนะครับที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับในวัยใกล้ๆ สี่สิบ ปีครับแต่ผลงานในการถล่มประตูก็ยังคงไม่หยุดยั้งอย่างดาหน้าในการถล่มประตูเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นเลยครับฟอร์มการเล่นแบบนี้ เก้าสิบ ประตูครับก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับแล้วก็มีการอวยพรสโมสรเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่น่ารักมากๆสำหรับทางคริสเตียโนโรนัลโดแหละครับ และเป็นเพื่อนเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับชายที่ชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับคิดว่าจะเห็นมนุษย์คนแรกหรือเปล่าครับที่จะยิงประตูแตะหลัก หนึ่งพัน ประตูขึ้นไปนะครับและคิดว่าเขาจะเลิกเล่นตอนไหนครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับหากใครที่อยากจะได้รถยนต์มาขับในตอนนี้นะครับขอแนะนำนี่เลยครับ Suzuki นะครับตอนนี้มีดีลพิเศษส่งท้ายปีนะครับนั่นก็คือ Suzuki Deal of the Year ครับมีสองออปชันให้เลือกครับออปชันแรกครับรับส่วนลดสูงสุดกว่า แปดหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็ผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนครับอีกหนึ่งออปชันนะครับฟรี Suzuki Worry Free Program นะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยดูแลรถคุณนานถึงเจ็ดปีครับก็สบายใจได้เลยนะครับในเจ็ดปีนี้ในการขับ Suzuki นะครับหากใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับก็ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับหากใครสนใจก็ไปได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าไปสัมผัสด้วยตัวเองครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับก็การันตีครับ Suzuki ใช้แล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนแหละครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ